เปลวเทียนให้แสง รามคำแหงให้ทาง ให้ความรู้และความสว่าง ช่วยส่งเสริม
สวัสดีบัณฑิตและมหาบัณฑิตทุกท่าน ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์กิตติศักดิ์ เชื้ออาษา ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการจังหวัดปราจีนบุรี ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตและมหาบัณฑิตทุกท่านนะครับ ที่มีสิทธิ์เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2562 และ ปีการศึกษา 2563 ทางมหาวิทยาลัยได้กำหนดวันพระราชทานปริญญาบัตรขึ้นในวันที่ 4 เมษายน ถึงวันที่ 8 เมษายน เว้นวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2565 นะครับ รวมทั้งสิ้นจำนวน 4 วัน และมหาวิทยาลัยก็ได้กำหนดพิธีการซ้อมใหญ่นะครับ ณ อาคารพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงส่วนกลางในวันที่ 28 มีนาคม ถึงวันที่ 1 เมษายน เว้นวันที่ 30 มีนาคม กำหนดการทุกอย่างนะครับ และการปฏิบัติตัว ทั้งหลายนะครับ เหมือนกับวันซ้อม เหมือนกับวันจริงทุกประการนะครับ วันซ้อมเหมือนกับวันจริงทุกประการ ทางมหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาวิทยาบริการจังหวัดปราจีนบุรีก็ได้กำหนดการซ้อมย่อยเอาไว้นะครับ ก่อนหน้านี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2565 แต่ทั้งนี้นะครับ ภาวะ โรคระบาดโควิด -19 กำลังระบาดอย่างหนัก แต่ละวันมีผู้ที่ติดเชื้อไม่ต่ำกว่า 20,000 คน และก็จังหวัดปราจีนบุรีของเรานี้ก็ติดเชื้อวันละประมาณ 400 คน ทางสาขาวิทยาบริการก็เล็งเห็นถึงความปลอดภัยของบัณฑิตและมหาบัณฑิตทุกท่านนะครับ จึงได้ มีการซ้อมนะครับ ซ้อมย่อยเป็นในรูปแบบของออนไลน์ โดยที่ท่านไม่ต้องเดินทางมาที่สาขาวิทยาบริการ เพื่อความปลอดภัยของตัวบัณฑิตและมหาบัณฑิตเองนะครับ โดยจะให้บัณฑิตและมหาบัณฑิตเนี่ยดูคลิปวิดีโอของมหาวิทยาลัยที่ผลิตโดยสำนักเทคโนโลยีทางการศึกษานะครับ ในปีนี้นะครับมีจำนวน บัณฑิตนะครับ มีจำนวนบัณฑิตและมหาบัณฑิตนะครับที่จบนะครับที่มีสิทธิ์เข้ารับ พระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2562 และ 2563 นะครับในปีนี้จำนวนทั้งสิ้น 14,147 ราย ประกอบไปด้วยปริญญากิตติมศักดิ์ จำนวน 14 ราย ระดับปริญญาเอกจำนวน 97 ราย ระดับปริญญาโทจำนวน 3,814 ราย และระดับปริญญาตรีจำนวน 10,222 ราย ซึ่งรวมทั้งสิ้น 14,147 ราย ส่วนจำนวนบัณฑิตและมหาบัณฑิตของสาขาวิทยาบริการ จังหวัดปราจีนบุรีที่มีสิทธิ์นะครับเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวนทั้งสิ้น 136 ราย ซึ่งประกอบไปด้วยนิติศาสตร์บัณฑิตจำนวน 6 ราย บัณฑิตสาขาการจัดการทั่วไปจำนวน 35 ราย รัฐศาสตร์มหาบัณฑิตจำนวน 55 ราย และบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตจำนวน 40 ราย อันนี้ก็เป็นจำนวนบัณฑิตที่มีสิทธิ์เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับประจำปีการศึกษา 2562 และ 2563 รุ่นที่ 46 ผมอยากจะเล่า การพระราชทานปริญญาบัตรในครั้งแรกนะครับของมหาวิทยาลัยรามคำแหงเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2518 มหาวิทยาลัยรามคำแหงได้ดำเนินการขอพระราชทานกราบ บังคมทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหรือในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานั่นเองเพื่อประกอบพระราชทาน ปริญญาบัตรพร้อมเปิด พระบรมรูปพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2518 เราจึงถือวันนี้เป็นวันสถาปนาหรือวันเกิดของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนั่นเอง นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะเล่า เหตุการณ์นะครับให้ฟังในการรับปริญญาครั้งแรกหลังจากที่พระองค์ท่านได้ทรงเปิดพระบรมรูปพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับหลังจากที่ท่านได้เปิดพระบรมรูปพ่อขุนรามคำแหงเสร็จเรียบร้อยแล้วทรง เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งนะครับมายังด้านหลังของหอสมุดกลางนะครับเพื่อที่จะเข้าห้องรับรองและทรงเปลี่ยนชุดคุยพระองค์ท่านก็ได้ทรงชุดคุยของนิติศาสตร์ดุษฎี บัณฑิตกิตติมศักดิ์นะครับส่วนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถก็ทรงสวมชุดคุยดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาสังคมวิทยา นะครับหลังจากที่ท่านทรงคุยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทรงเสด็จพระราชดำเนินมาด้านหน้าหอสมุดนะครับหอสมุดกลางทรงประทับที่พระราชอาสน์นะครับพระราชอาสน์ ของพระองค์ท่านด้านข้างก็จะมี เก้าอี้สำหรับผู้บริหารมหาวิทยาลัยและด้านหน้าก็เป็น สนามหญ้านะครับจะมีเก้าอี้สำหรับคณาจารย์และแขกผู้มีเกียรติ แล้วก็บัณฑิตที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร หลังจากนั้นนะครับนายกสภามหาวิทยาลัยได้ขอพระราชทานพระราชโองการกับบังคมทูลสดุดีพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจากนั้นอธิการบดีก็ได้เชิญปริญญาบัตรนิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ทูลเกล้าถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และรองอธิการบดีก็ได้เชิญปริญญาบัตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ทางสังคม วิทยาทูลเกล้าแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับหลังจากนั้นก็ทรงพระราชทานปริญญาบัตรให้แก่บัณฑิตนะครับก็โดยเรียงคณะ ดังต่อไปนี้นะครับ ลำดับแรกนะครับลำดับที่1ก็เป็นบัณฑิตของคณะนิติศาสตร์ลำดับที่2ก็เป็นบัณฑิตของคณะบริหารธุรกิจ ลำดับที่3ก็เป็นบัณฑิตของ คณะ มนุษยศาสตร์ และลำดับที่4ก็เป็นบัณฑิตของคณะศึกษาศาสตร์ลำดับที่5เป็นบัณฑิตของคณะวิทยาศาสตร์ลำดับที่6ก็เป็นบัณฑิตของคณะ รัฐศาสตร์และคณะสุดท้ายที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในครั้งนี้ก็คือคณะเศรษฐศาสตร์ จะเห็นได้ว่าในการจัดพิธีพระราชทานปริญญาบัตรในครั้งแรกของมหาวิทยาลัยรามคำแหงเราได้จัดกันที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงส่วนกลางของเรานั่นเองส่วนในครั้งต่อไปเราก็ไปจัดที่สวนอัมพรเพราะสถานที่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงส่วนกลางนะครับไม่เอื้ออำนวยนะครับแล้วก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จแทนพระองค์มาพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาของมหาวิทยาลัยรามคำแหงดังนั้นในแต่ละปีมหาวิทยาลัยรามคำแหงจะมีการจัดงานใหญ่ที่สำคัญนะครับและถือว่าเป็นเกียรติและศักดิ์ศรีของชาวรามคำแหงที่จะประกาศให้กับ ประชาชนทั่วไปได้ทราบกันอย่างทั่วถึงนั่นก็คือพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ อาคารหอประชุมพระขุนรามคำแหงมหาราชของเราเนี่ยสร้างเสร็จนะครับสร้างเสร็จเราก็จัดพิธีพระราชทานปริญญาบัตรที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงที่ส่วนกลางขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2540 นะครับบัณฑิตรุ่นที่ 22 นะครับก็ได้มารับพระราชทานปริญญาบัตรที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงณส่วนกลาง ครับ วันนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับก็จะไม่รบกวนเวลาของบัณฑิตและมหาบัณฑิตมากไปกว่านี้แล้วนะครับก็ขอให้บัณฑิตและมหาบัณฑิตเนี่ยตั้งใจนะครับศึกษาดูคลิปวิดีโอที่ทางมหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยจัดให้แล้วก็วันซ้อมใหญ่ก็อย่าลืมมาซ้อมใหญ่ด้วยนะครับ ถ้าบัณฑิตและมหาบัณฑิตไม่มาซ้อมใหญ่ก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันจริงนะครับอย่าลืมมาตาม นัดตามเวลาที่มหาวิทยาลัยกำหนดครับขอให้ บัณฑิตและมหาบัณฑิต โชคดีครับสวัสดีครับ
มหาวิทยาลัยรามคำแหง แหล่งศึกษาเลือเรื่องนาม ให้ความรู้คู่คุณธรรม และความรักชาติศาสตร์กษัตริย์ รู้จักอภัยตั้งใจศึกษา บูชาพ่อคุณสนองคุณชาติ